นะคะทุกคน โอเค เริ่มเลยค่ะ
เย่
นี่ เย้ กองเชียร์ดีมากเลยค่ะคุณพี่
โอเคค่ะวันนี้เริ่มงานยามดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการบวงสรวง
ก็ การบวงสรวงหมายถึงว่าเราพร้อมที่จะออกกองแล้วนะตอนนี้ ก็ ตื่นเต้นมากๆตื่นเนี่ยตื่นเต้นจริงๆใจเต้นถ้าหนูควักหัวใจออกมาออกมาพิสูจน์เนี่ย
ก็เลยร้อง
อ๋อ
เลยร้องเลย
ก็ทุกคนจะเห็นแล้วว่าพวกเราตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นไปด้วยพร้อมไปด้วยค่ะ
อ่าแล้วคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมผมรู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นแบบเป็นการบวงสรวงซีรีส์ของพวกเราเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับโอกาสมาได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่ support พวกผมแล้วก็เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับคือเมื่อเช้าตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วคือ ตื่นก่อนนาฬิกาปลุกหนึ่งชั่วโมงเลยเพราะว่า
เข้าน้ำ
เพราะว่าปวดท้องอะรอเลย <laughs> ตื่นเต้น ครับผมก็ พวกเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับ
จากวันที่ไปแบบ fitting เนอะจนมาถึงวันนี้ความพร้อมยังไงแค่ไหนแล้วบ้างคะ
ก็เรากำลังจะออกกองในเร็ววันนี้ค่ะน่าจะประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์หรือบอกได้เลยคะ
บอกได้เลยไหม
คิวแรกที่ออกกองเป็นวันที่แปดค่ะ วันที่แปดจะเปิดคิวแรกของกี่หมื่นฟ้าตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จแล้วน้องก็มีการเวิร์กช็อปอะไรไปเยอะแล้วแล้วก็พร้อมที่จะออกกองคิวแรกแล้วค่ะ
ไหนๆก็จะเปิดคิวแรกแล้วให้แต่ละคนแบบว่าแนะนำตัวอีกสักทีหนึ่งดีไหมคะ
ได้สิคะคุณพี่
ครับผมสวัสดีครับโทมัสครับรับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ
สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นที่รักครับ
สวัสดีครับปอนนะครับรับบทเป็นพันลีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงนะคะ รับบทเป็นจอยค่ะ
สวัสดีครับแพทครับรับบทเป็นไทป์ครับ
ครับสวัสดีครับอู๋ครับก็รับบทเป็นเรียวครับ
สวัสดีค่ะ ต้นหลิวค่ะ รับบทเป็นพี่เบสค่ะ
สวัสดีครับเซฟครับรับบทเป็นเฮียครับ
สวัสดีครับผมต้นน้ำครับรับบทเป็นดอมครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไม้ครับรับบทเป็นโอครับผม
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะความพร้อมของน้องๆวันนี้เราพร้อมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เราพร้อมเราคิดว่าเราพร้อมมากๆแล้วนะตอนนี้ค่ะว่าจะออกกอง เอ่อ จริงๆแล้วนักแสดงส่วนใหญ่เป็นเด็กใหม่เนาะก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมทางด้านเวิร์กช็อปเยอะกว่าปกติหน่อยนึงแต่ก้าก็คิดว่าด้วยการประเมินของก้าก็คิดว่าพร้อมแล้วที่จะออกกองถึงจะเป็นนักแสดงใหม่หนูว่าสิ่งที่หนูได้กลับมาคือความแบบสดใสความ fresh เนาะความแบบ สดใหม่เพราะฉะนั้น นี่คือเสน่ห์ของนักแสดงใหม่นั้นฝากทุกคนด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรหนักใจทุกอย่างสบายมาก
ไม่มีอะไรหนักใจอยู่แล้วค่ะ จอยสุดๆ ใช่ไหมคะ
เออ ค่ะจอย เออเอออ่ะแล้วกับด้วยความที่เรื่องมันเป็นเรื่องแบบว่ารักวัยใสๆซึ่งเป็นงานถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนเริ่มคาดหวังแล้วเรายังไงบ้าง
เราก็ตื่นเต้นที่คนคาดหวังค่ะ เอาจริงๆ หนูคิดว่าเอ่อ ตอนนี้เรากลับมาทำซีรีส์ที่เป็นมหาลัยเนาะ เอ่อหนูคิดว่าหนูอ่ะจะเรียกมันตลอดว่า back to special
อ่า
หมายถึงเราจะกลับไป ในการทำซีรีส์มหาลัยที่จะต้องพิเศษขึ้นกว่าเดิม เป็นเป็นโจทย์ที่หนูกดดันตัวเองไว้อยู่แล้วค่ะคุณพี่ขา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง เราทำเราทุ่มเต็มที่กับการแสดงเราทุ่มเต็มที่กับ production ของเรื่องนี้แน่นอน
พิเศษพิเศษมันต้องพิเศษยังไงบ้างคะพิเศษแกนไหนถึงแกนไหน
ใส่ไข่
อ่า
สองฟอง
ฟองสองฟองใช่ไหมหนูชอบกินอะไร
ไข่แบบไข่ยางมะตูมแล้วกัน
ใช่ไหม
อ่าไข่ยาง
ใช่
เออนอกเรื่องแล้วอ่ะโอเคค่ะ
มะตูม
ก็คือหนูว่าเราเราไปอยู่ในเรื่องบทค่ะ ตอนนี้บทอ่ะมีการปรับเปลี่ยนจากนิยาย ก็ไปเยอะเหมือนกัน แต่ในการปรับเปลี่ยนบทเนี่ยเราปรับเปลี่ยนไปพร้อมกับนักเขียนที่เป็นที่ปรึกษากับเราว่าควรจะปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เพราะว่าเอ่อหนูว่าตอนนี้ยุคสมัยของเราอะพัฒนาขึ้นไปเยอะ เช่น หนูคิดว่าอ่าปกติเราใช้ชีตในการเรียนเนาะ ตอนนี้เด็กวัยนี้ก็ถ้าหนูเอาชีตมาก็จะถามว่าเดี๋ยวใช้เดี๋ยวนี้ใช้กระดาษอยู่เหรอครับ อ๋อมันเนาะ มันไม่ได้เนาะโลกมันเดือดแล้ว เราต้องใช้อะไร iPad นะเอ
อ่า
ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แล้วก็ production ต้องมาคิดอย่างดีว่าเราจะต้องไปทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ออฟก็ช่วยดูแล้วก็ทุกคนก็ช่วยดูคิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกับ production เหมือนกัน
แล้วกับการทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เนอะซึ่งเขาอาจจะมีศัพท์อะไรที่แบบว่ามาช่วยเอื้อเราได้ในตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่หนูก็ฟังจากเขานี่แหละ จริงๆหนูก็ยังไม่ได้โตขนาดนั้น หนูหนูยังอยู่ในวัยที่เรียนรู้กันได้
แต่เราก็ทันใช้ชีตเนาะ
ทันใช้ชีวิต
ทานครับทานครับ
ทานเหมือนกันครับ
ค่ะ
โอ้ยแม่รักหนู
ทุกคนอยู่ข้างคุณ
ใช่ เพราะหนูเป็นผู้กำกับ นะ
อ่ะแล้วกับเคมีของแต่ละคู่ค่ะเป็นไงบ้างคะ
หนูคิดว่าให้รอดูในซีรีส์ได้เลย เพราะว่า
จากปากผู้กำกับก่อนอ่ะ
หนูจักรจี้ พอหนูดูแล้วหนูทำหนูรู้สึกว่าหนูจักรจี้ จริงๆหนูอะเห็นหนูรู้สึกว่าอินกับเอ่อหลายๆคู่ในนี้มาตั้งแต่แบบเห็นแล้วว่าแบบจะเป็นยังไง แล้วก็ร่วมในการคัดเลือก อย่างอันเนี้ยเขาไปคัดเลือกในเรียลิตี้หนูก็กรี๊ดรถไฟปูนๆมาตั้งแต่แรกแล้ว หนูก็เลยโอเคอินอะไรเงี้ย แล้วก็มีการคัดเลือกนักแสดงคนอื่น ด้วยความเหมาะสมของบทและสิ่งที่หนูกับพี่ออฟรู้สึกว่าอุ๊ยมันจักรจี้เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูมั่นใจว่าเออหนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่าโอ๊ยปินจิกหมอน ตอนนี้ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเด็กๆช่วยแม่ค่ะ เอาโยนโจทย์เลย
นี่พี่โทรเลย
อ่ะว่าไง
โห บอกเลยว่าฟินจิก
หัว
แกมันเหมือนทะเลาะกันเนาะอันนี้
อ่า
หนูตอบรู้เรื่องไหมคะน่าจะรู้เรื่อง
พูดพูดถึงกับคู่ตัวเองนิดนึงละกัน
ได้เลยค่ะ
จะได้ออกเสียงทุกคนมาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
อันนี้เป็นแก๊งเพื่อนคุณแก๊งเพื่อนอ่ะ
เป็นไงบ้างคะแก๊งเพื่อนการรวมตัวกัน
ครับผม ก็จากวันแรกที่แบบเราได้เจอกันก็ตอนนี้คือแบบพวกเราก็สนิทกันมากขึ้นคือแบบรู้สึกว่าถ้าสมมติเราได้ไปเล่นซีนที่จะมีพวกเราทุกคนมันก็จะมีความสนุกขึ้นแล้วก็จะมีความลื่นไหลมากขึ้นครับเพราะว่าแบบพวกเราลิงก์กันมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับก็อย่างอย่างที่ก้องพูดเลยครับ เราอยู่ด้วยกันมากขึ้นเราเราเรียนกันมาค่อนข้างเยอะ
คือเจอ เกือบทุกวัน
เจอกันทุกวันเราก็สนิทกันมากขึ้นครับผมว่าเคมีในการแบบแก๊งเพื่อนอะมันน่าสนุกขึ้น
เข้าขากันแน่นอนยิงมุกมารับมุกทัน
จริงครับ
ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ได้เวิร์กช็อปกับทุกคนมานะคะ ก็รู้สึกว่าแก๊งเพื่อนค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันมากๆ แล้วก็ไม่ว่าจะตกมุกอะไรคือทุกคนสามารถรับมุกได้หมดเลย ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีซีนที่แบบว่าพวกเราสี่คนได้อยู่ด้วยกันก็คิดว่าสนุกแน่นอนค่ะ
สักมุกไหมสักมุก
เอาล่ะ
ยิงมุกเอาละ
อ่ะแพท
คือแพทเนี่ย เป็นตัวตึง
ตัวเต็งเหรอครับ อ๋อ มุกใช่ไหม
ใช่
เอ่อเสื้อสีฟ้าวันนี้เหมือนอะไรครับ
อันนี้คือถามเลยว่า
มุกมุกมุกอ๋อ
เสื้อสีฟ้าวันนี้เหมือนอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนเลย อ่ะอันนี้ตลกนะแม่ว่าไม่ได้อ่ะเอาเอาใหม่ เราต้องพูดว่าอะไรนะ
ต้องตอบ
เสื้อสีฟ้าวันนี้อะไรนะ
เสื้อสีฟ้าวันนี้ฟ้าเหมือน
ฟ้าเหมือนอะไร
ใช่ครับ
แล้วพี่ต้องตอบว่าอะไร
เหมือนสีฟ้า
อ๋อโอเคเอามาลองดูอ่ะ
หนึ่งสองสาม action
ทุกคนครับ เสื้อสีฟ้าวันนี้เหมือนอะไรครับ
เหมือน
สีฟ้า
ฟ้า
ฟ้าเหมือนอะไรครับ
สีฟ้า
อ๋อ
ฟ้าเหมือนอะไรต้องตอบว่าอะไรต่อลูก
ท้องฟ้า
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋ออ่ะสามสองหนึ่ง
เสื้อสีฟ้าวันนี้เหมือนอะไรเลยครับ
เราต้องตอบว่า เหมือนกี่หมื่นฟ้าค่ะอ่าไอตรงเนี้ยไม่ตลกแต่ตรงกลางตลกอยู่แม่
อ่าโอเค
อ่าอ่ะคู่นี้ก่อนไหมอ่ะเป็นคู่
คู่นี้ยังไงคะ
ครับผมเอ่อรู้สึกว่าเคมีของพวกเราแบบก็ได้พัฒนากันเนาะก็แบบจะจริงๆเราก็แบบเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงตอนนี้ครับรู้สึกว่าได้แบบ progress แล้วก็ได้พัฒนาแบบมากขึ้นครับแบบถึงจะค่อยๆเนาะแต่ว่าแบบก็ stable ดีครับแล้วก็แบบค่อยๆแบบ step ขึ้นไปแบบไม่ต้องรีบครับไม่ต้องแบบไม่ช้า
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบ
ไม่ไม่ต้องรีบค่อยๆไปครับ
ค่อยค่อยๆพูด
ครับแบบค่อยๆอยู่ด้วยกันแล้วก็เริ่มแบบสบายใจมากขึ้น แล้วก็แบบผมอยู่กับน้องเขาผมรู้สึกว่าเออแบบ ได้เห็นความสดใสของน้อง แบบได้เป็นความสดใสในชีวิตของผม ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็โชคดีมากๆครับที่ได้มีน้องก้องเป็นคู่ครับ
ความสดใสในชีวิตของผม
คู่กับคู่กับดูฟินสุดนะคะ
ไม่แม่งงไหมล่ะ ความสดใสในชีวิตของผม โอเค ต่อไปนะคะนี่ค่ะ ขอแนะนำตัว ค่ะคุณค่ะคุณเนาะ
ครับอ่าคำถามคืออะไรนะครับ
คำถามคือ เนี่ยเขามารับบทเป็นพี่โอ
ไม่คำถามคือวันนี้
คำถาม
สีอะไร
วันนี้ใส่เสื้อสีกี่หมื่นฟ้าจ้าอะไรวะ
เข้าแล้ว ก็ รับบทเป็นโอนะครับ โอก็จะเป็นเอ่อตัวละครที่เข้ามาทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีคอนฟ lict เล็กๆ น่ารักน่ารักให้แบบว่าเขาสองคนเนี่ยได้เหมือนกับพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่ว่าขอพูดไปแค่นี้แล้วกัน
อ่า
ว่าเดี๋ยวมันจะกระจี้
อ่า
ก็ อะไรนะครับ
มาร้ายหรือว่ามาดี
อุ้ยเป็นคำถามที่ ต้องรอดูแล้วกัน เอางี้ดีกว่า คือถ้าหน้าอย่างผมนี่ทุกคนคิดว่ามาร้ายหรือมาดี
มาหล่อ
เฮ้ย อ่า ก็พูดไป ครับก็ก็อยากอยากให้เราติดตามกันครับ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ร่วมงานกับทางดูมันดีเนาะก็ฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
พวกเราก็ฝากด้วยค่ะ อ่ะต่อไปเป็นคู่นี้ค่ะคู่นี้
ครับ เอ่อ ก็ผมทั้งคู่ก็ใหม่ด้วย แล้วก็จากที่เวิร์กช็อปกันมาครับ ก็ได้สนิทกันมากขึ้น แล้วก็คิดว่าในซีรีส์ก็จะทำได้ ลิงก์กันได้ดีมากขึ้นครับผม ใช่
ครับก็ ผมก็เพิ่งแบบว่า ได้มีแบบว่าการแสดงในครั้งแรกด้วย แล้วก็ได้คู่กับน้องเซฟก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆครับ แล้วก็จะทำมันออกมาให้เต็มที่ครับ
คู่กับน้องดีใจไหม
ดีดีใจครับ
เฮ้ย
จริงป่ะ
เฮ้ย
จริง
แกแกสัมภาษณ์อยู่ อ่ะต่อไปมีอีกคู่หนึ่งค่ะคุณแม่ จริงนั่นทางนั้น
อะไรนะ
ทางนั้นอีกคู่หนึ่งทางนั้น
อ่าครับผมก็ต้นน้ำนะครับรับบทเป็นเป็นดอมครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าผมก็รับบทเป็น acting coach ของเรื่องนี้ด้วยครับ แล้วก็ไหนๆพี่ออฟก็รู้สึกว่าได้สนิทกับน้องๆแล้ว ซึ่งดอมเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นแฟนกับพี่เบฟซึ่งเป็นพี่เป็นพี่สาวของ หมื่นฟ้านะครับเอ่อ
ที่รัก
ที่รักที่รัก จริง
แกตื่นเต้นละ
ของที่รักเออผมก็เลยได้รับโอกาสมาร่วมเล่นด้วยครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำความสนิทกันใหม่กับน้องๆนะก็เลยไหนก็ปล่อยจอยๆชิวๆกันไปเลย
น่าจะจอยสุดไหมน่าจะจอยสุดแล้วเรา
สุด
คือคู่เราสองคนคือเป็นคู่ใหม่มากๆ คือตัวละครก็เพิ่งเกิดขึ้นทีหลังนะคะ ก็หลิวก็ดีใจที่แบบได้เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้กับน้องๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณพี่ก้าพี่ออกด้วยที่ให้หลิวเข้ามาร่วมโปรเจกต์หลิวว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่แบบออกความสนุกแล้วก็จิกหมอนละกันหนูก็หนูก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
เพราะเราเป็นไปเดียวกัน
ก็น่าจะจิกหมอนแน่นอนค่ะ
ฝากดีกว่าค่ะฝากให้แฟนติดตาม
อ่าฝากให้ติดตามติดตามนะคะอ่าซีรีส์เรื่องนี้กี่หมื่นฟ้าจะ on ที่
ช่องวัน
ช่องวันใช่คุณแม่ ซีรีส์เรื่องนี้จะ on ที่ช่องวัน แล้วก็ไป uncut ที่ไอฉีอีนะคะ ส่วน on air ตอนไหนให้รอที่ Official มันดีดีกว่า เดี๋ยวหนูพูดผิด เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกที แล้วก็เราก็จะไปรู้พร้อมกันอีกทีนะคะ แต่เห็นว่าได้ได้วัน on air แล้วแหละ อืม
วันที่เท่าไหร่นะคะ
หาแม่แอบถามนะ แม่แอบถามเมื่อกี้กูหนูเกือบแล้วนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ